ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับช่องป้ายยา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเจ้าสว่านไขควงคลัตช์นะครับ ที่ผมได้เคยรีวิวลงในช่องแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับ กับการรับชมคลิปรีวิวของสว่านไขควงคลัตช์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นด้านบนไว้ให้นะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ กับการรีวิวทดสอบนะครับ รีวิวตัวเต็มนะครับ ก็ลองเข้าไปชมกันได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ การใช้งานของไขควงไขควงคลัตช์ตัวนี้ให้ได้รับชมเพิ่มเติมนะครับ กับการทดสอบยิงสกรูยิงน็อตนะครับ กับความแม่นยำของคลัตช์ของไขควงตัวนี้นะครับ ผมจะมาเล่าสเปคคร่าวๆของ เจ้าไขควงคลัตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นรหัสรุ่น TZ-S แปดสิบ นะครับ เป็นไขควงคลัตช์ของแบรนด์ TANZU นะครับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ มีแรงบิดสูงสุดที่ แปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ความเร็วรอบหมุน ศูนย์ถึงสามพัน รอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไขควงคลัตช์ที่ผมใช้งานบ่อยบ่อยมากนะครับ ตัวนี้ในการใช้ขันน็อตขันสกรูนะครับ คือแต่ก่อนก็จะใช้เป็นสว่านสามระบบนะครับในการใช้งาน แต่ว่าหลังๆมารู้สึกว่าใช้ตัวนี้มันเหมาะกับการใช้งานมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากกว่าในการเปลี่ยนหัวจับดอกดอกไขควงนะครับ ในการใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกรวดเร็วและง่ายนะครับในการใช้งาน สำหรับไขควงคลัตช์ตัวนี้นะครับ ผมได้ลองไปทดสอบมาแล้วครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อยากจะทราบนะครับในการยิงสกรูนะครับ ว่าเอามาเทสดูนะครับ ว่าการยิงสกรูมันแม่นยำขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ได้ไปยิงทดสอบมาแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะมันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับในการยิง คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นระดับหนึ่งถึงสิบสามนะครับ ที่ผมเขียน เขียนไว้นะครับ มันจะจางๆหน่อยนะครับ ใช้ดินสอเขียน ผมจะยิงน็อตทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ กับ คัตกับตัวคลัตช์นะครับ ที่ปรับเป็นระดับ สิบสาม นะครับ หนึ่งถึงสิบสาม ตรงนี้นะครับ ผมก็จะไล่ยิงไปทีละระดับนะครับ ตัวนี้ก็ไล่ตั้งแต่ระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสามนะครับ ไล่ไปจนถึงระดับ สิบสาม นะครับ ถ้าเกิดผมยิงมาแถวเดียวก็จะไม่เห็นความต่างนะครับ ในความแม่นยำของตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมยิงสองรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะตะแคงแนวข้างให้ดูนะครับนี่ จะเห็นได้ว่า สองแถวนี้นะครับ จะค่อนข้างระดับการยิงลงนะครับ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ กับการยิงสกรูนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ครับ จะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับ กับสกรูน็อตที่จมลงไปนะครับ นี่ครับ จะจมลงไปแบบใกล้เคียงกันมากนะครับ จนแทบจะไม่เห็นความต่างเลยนะครับ ก็ถือว่าไขควงคลัตช์ตัวนี้มีความแม่นยำที่สูงพอสมควรนะครับ ในการยิงน็อต ยิงสกรูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูสักสองตัวนะครับ ตัวนี้ ไอตัวตัวที่ผมยิงมานี่ครับผมก็ยิงมาเมื่อสักครู่นี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนะครับเดี๋ยวผมจะยิงระดับ ระดับห้านะครับ นี่ห้า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นระดับห้าพร้อมกันนะสองตัวนะครับสองตัว นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับจนแทบไม่เห็นความต่างเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ระดับห้านะครับ เท่ากันเป๊ะครับ ก็ สำหรับสว่านไขควงคลัตช์ตัวนี้นะครับก็โดยรวมนะครับโดยรวมนะครับสำหรับสว่านไขควงคลัตช์ตัว เอส แปดสิบ ของ TANZU ตัวนี้นะครับก็จะมีแรงบิดที่แปดสิบนิวตันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ รูปทรงสวยงามนะครับ จับถนัดมือนะครับในการ นำไปใช้งานนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ให้ดวงหนึ่งนะครับด้านหน้า ก็ค่อนข้างจะสว่างพอสมควรนะครับก็ไม่ได้สว่างจนเกินไปนะครับก็สว่างใช้งานได้นะครับแต่คงไม่ได้สว่างมากขนาดนั้น แล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจสว่านไขควงคลัตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านใต้นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปเลือกดูเลือก ซื้อมาใช้กันได้นะครับแค่ตัวนี้ผมก็แค่มาแนะนำนะครับในการใช้งานนะครับมารีวิวการใช้งานให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้โอเคแล้วก็ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับมันจะมีสินค้าตัวใหม่นะครับของทาง TANZU นะครับผมก็เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันถ้าเกิดใครสนใจก็รอติดตามรับชมนะครับกดติดตามไว้นะครับมีมาให้ชมแน่นอนนะครับเร็วๆนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้ผมก็จะมาแบบเก็บพวกรายละเอียดการใช้งานแล้วก็จากคอมเมนต์ต่างๆนะครับว่าอยากให้ทดสอบอะไรนะครับในการใช้งานของเครื่องมือทุกอย่างที่ผมมีนะครับก็เมนไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บให้ทีละอย่างนะครับเก็บรายละเอียดแล้วก็การทดสอบเพิ่มเติมนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ